สวัสดีค่ะ วันนี้อาลิซ่ากินข้าวกับอะไรคะ
กับอันนี้หนูไม่รู้ชื่อเลย
สเต็กหมู แล้วก็กินกับอะไร โอ้ย คำเล็กๆ ข้าวเหนียว
โรยเกลือ
ข้าวเหนียวโรยเกลือ กินกับสเต็กหมูเข้ากันไหมเนี่ย แล้วก็จะมีน้ำจิ้มหมูสเต็กนะคะ แล้วก็สเต็กหมูไม่ได้เสียบไม้นะคะ อันนี้คือคั่วในกระทะนะคะ นี่ น่ากินไหมคะนี่ แซ่บบ่ แซ่บหลาย อ่ะ ตั้งใจกินค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปคีโร่นะคะ กินก่อนไป
ไปเต้นที่
ไปคีโร่ ซ้อมเต้นที่คีโร่นะคะ เบิ่งแหน่ เบิ่งมือ ลูกอิสานขหนานแท้ พูดแล้ว แซ่บบ่คะ กินข้าวกับข้าวเหนียว ลูกอีสาน อาหารบ้านเฮา อาหารไทย กินกับข้าวเหนียว เข้ากันที่สุดเลย อ่ะ เสียบสิ นี่ หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ เวลามาคั่ว มา
ตั้งแต่เมื่อคืน
ใช่ มันจะได้เข้าเครื่อง นี่ เห็นบ่ แซ่บหลาย พวด อ่ะ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ ตุเข้าไป พวน เข้ากัน แซ่บหลาย น้ำอาจารย์ไม่กินเหรอคะ เอ้ย น้ำซอสไม่กิน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย โอ้ย ซอสถั่ว เพิ่นถืกใจ เพิ่มพลังก่อนไปเต้นนะคะ อ่ะ แซ่บ พวด ข้าวเหนียวยัดบึบ พวน ข้าวเหนียวนี่ต้องโรยเกลือด้วยนะคะ ไม่ใช่ข้าวเหนียวธรรมดา
ยังไม่ชิมอันนี้กับข้าวเหนียวโรยเกลืออร่อย
อ่ะ โอ้ย เอาขี้แข้วคนนี้แหละอ่ะ
มันเป็นสีของนี้
ข้าวเหนียวโรยเกลือคุยบัดนี้ นัวขึ้น แซ่บ บับ เบิบ โอ้ย ข้าวคำบักใหญ่ ลูกข้าวเหนียว อิสานขหนานแท้ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอ้ย เต็มปากอยู่ลูก